ครับ
เรื่องการเรียน
อันนี้เห็นว่าตอนนี้ไปกลับมาแบบว่าขอนแก่นตลอดเลยความรู้สึกเหนื่อยไหมมันดิแบบว่าต้องมารับงานกรุงเทพด้วย
จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มันจะอยู่ในช่วงปิดเทอมแล้วนะครับเพื่อนๆลิก็สอบแล้วแต่ลิน่ะสอบไปหมดแล้วลิก็เลยไม่ต้องกลับไปทบทวนช่วงนี้แต่ว่าจะงานค่อนข้างหนักนิดนึงช่วงนี้ โปรโมทเพลงใหม่เพลงรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปเพิ่งปล่อยไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับก็วันหนึ่งก็วิ่ง2งาน3งานทุกวันเลยนะครับแต่ก็เต็มที่ครับสู้ๆก็อยากให้เพลงดังอยากให้คนชอบกันอย่างเงี้ยครับ
แล้วทางครอบครัวเราไม่มีเป็นห่วงเหรอครับที่แบบว่าต้องแบบมารับงานแบบไปกลับกรุงเทพขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตอนนี้ริทอยู่กรุงเทพยาวเลยนะครับยังไม่ได้วิ่งขึ้นลงระหว่างกรุงเทพขอนแก่นจะเป็นช่วงก่อนหน้านี้มากกว่าใช่ครับ
ก็คือ
ช่วงนี้เป็นปิดเทอมไปแล้วสำหรับริท
รู้สึกแบบผอมลงปะคะ
ผอมลงครับเพราะว่าเป็นคนกินน้อยแล้วก็ งานก็เยอะแล้วก็ เวลาว่างก็เข้าฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งทำให้ผอมเข้าไปอีกใช่ครับ
เครียดเรื่องเรียนหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เครียดเรื่องเรียนครับแต่ว่าคือเหมือนกับว่า ริทเป็นคนถ้าเกิดทำอะไรแล้วแบบ อยากทำมันเต็มที่อย่างตอนนี้ทำเพลง รักหนึ่งคำจดจำตลอดไปอยู่กำลังจะถ่าย MV ริทก็พยายามเข้าไป search ใน YouTube ดูว่า MV ที่ผ่านมาแนวเนี้ยเนี่ยมีแบบไหนบ้างแล้วริทก็จะได้ไปเสนอโปรดิวเซอร์เสนอคนทำ MV ให้ออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรเงี้ยครับ
ถือว่างานตัวนี้เราก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยในการทำ MV
สำหรับเพลงนี้ริทมีส่วนร่วมทุกขั้นตอนเลยครับเพราะว่า เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นเพลงสุดท้ายสำหรับเราไหมเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นการถ่าย MV ครั้งสุดท้ายสำหรับริทไหมริทก็เลย ขอเต็มที่กับมันแล้วก็ เหนื่อยก็ยอมอะไรก็ยอมให้ริท วันไหนแบบว่าไม่มีคิวโปรโมทริทก็ขอไปเถอะริทขอไปโปรโมทเพลงนี้ริทอยากโปรโมทเพลงนี้ริทอยากให้คนดูรู้จักกันอย่างเมื่อวานเอาไปประกอบเป็นต่อตอนสุดท้ายริทก็ดีใจมากที่แบบว่าเขาเอาไปใส่ในเป็นต่อตอนสุดท้ายแล้วทำให้แบบ ภาพของเพลงแบบคนได้ฟังคนได้ดูไปในวงกว้างมากขึ้นอะไรเงี้ยลิก็ดีใจมากครับ
นี่ขออนุญาตถามว่าน้ำหนักลดไปกี่โลอะครับ
จริงๆอ่ะน้ำหนักเท่าเดิมนะครับลดไปแค่ประมาณโล2โลเองใช่ครับ
แล้วค่ะปล่อยมา 2-3 วันแล้วกระแสแฟนคลับว่ายังไงเอ่ยพอฟังเพลงนี้แล้ว
ครับสำหรับเพลงรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปนะครับก็ กระแสตอบรับดีมากนะครับแฟนๆชอบนะครับหนึ่งชอบในเรื่องของตัวเพลงที่ความหมายดีนะครับ เขียนโปรดิวเซอร์เขาแต่งมา เพื่อกิจนี้โดยเฉพาะนะครับสำหรับริทเลยนะครับอย่างที่สองเขาชอบตรงที่ พัฒนาการในการร้องเพลงเขาบอกว่าร้องเพลงดีขึ้น ก็ดีใจที่คนชมเรื่องพัฒนาการเพราะว่าริทก็ เวลาออกงานไปร้องเพลงตามที่ต่างๆริทก็พยายามพัฒนาให้ได้มากที่สุดเก็บเกี่ยวจากทุกงานให้ได้มากที่สุด
แล้วนางเอก
ครับ
MV ล่ะคะเป็นใครคะพอจะรู้ยัง
ตอนนี้ ที่ทราบมาคร่าวๆนะครับคาดว่า MV ริทจะไม่มีนางเอกนะครับจะเป็น MV ที่ เน้นถึงความรู้สึกมากกว่าเน้นถึงเรื่องราวดีๆมากกว่าอาจจะเป็นคนอื่นมาถ่ายทอดเรื่องราวแทนนะครับในมุมมองต่างๆแต่อาจจะไม่ใช่ริทแต่ก็มีริทในนั้นด้วยอะไรอย่างนี้ครับ